มค่ะ
ป้าจริงก็ได้แล้วแต่ถนัด
สวัสดีครับตอนนี้มาอยู่ครัวกนกวันครับ อยู่ อันนี้คือบ้านอะไรป่า
บ้านเพิกค่ะ
อ่าดูดูหน้าคนสวยครับ นี่บ๊ายบายหน่อยป่ะนี่ <laughs> เอ่อเปิดทุกวันเนาะ
เปิดทุกวัน
เปิดหยุดวันอาทิตย์วันหนึ่ง ครับ
จันทร์ถึงเสาร์วันอาทิตย์หนึ่งวันค่ะ
ครับก็ตอนนี้อยู่บ้านเพิก เอ่อเขาเขากะเพราก็เออเขาท่าดีอร่อยเลยใช่ได้กะเพราไก่ครับก็กินง่ายๆครับ อืม แต่กลิ่นหอมก็รู้ เขาก็นุ่มดีครับ อืม ใจก็มาครับ วันนี้วัน อังคารนะ อังคารที่ยี่สิบสามกันยายนหกแปดครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวทำต้มให้แกก่อนหมวกก็ไม่ได้ใส่ผมมันลงไปกับข้าวหมดแล้วมั้ง
อืมก็ได้ครับ อันนี้จะไปทาง อันนี้ไปทางบ้านพะไลอันนี้ไปทางโนนสูง
ต้มขมนะจ๊ะ
บ้านโนนระเบียงอยู่ครับ
ขมขม
มือระวิงเลยครับ ช่วงกลางวันก็จะมีพวก ตอคูอะไรเนี่ยก็มาหากินข้าวข้าราชการครับ มาได้ครับตาดครับสวัสดีครับจะมีนายใช่